สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่นานาสาระพอดแคสต์นะคะ ดิฉันดาด้าค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจฟครับ
วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องราวที่ทั้งน่าสะพรึงกลัวแล้วก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ในประวัติศาสตร์โลก
ครับผม
คือเรื่องวันสุดท้ายของไดโนเสาร์ค่ะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นบ้างในวันที่แบบเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน
อ่า ใช่ครับ
โดยเฉพาะจากหลักฐานใหม่ๆที่เพิ่งค้นพบกันนะคะ
ครับ คือเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครั้งที่ ห้า เนี่ย ส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันแล้วนะครับว่าเป็นเพราะดาวเคราะห์น้อยขนาดสัก สิบ กิโลเมตร พุ่งชนโลก
ค่ะ ทฤษฎีนี้ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับนะคะ
ใช่ครับ แต่ที่น่าสนใจคือก่อนหน้านี้เนี่ย เราไม่เคยเจอแบบฟอสซิลไดโนเสาร์ที่เอ่อตายในวันที่อุกกาบาตชนเป๊ะๆเลยไงครับ
อ๋อ คือมีหลักฐานการชน มีหลักฐานว่าสูญพันธุ์ แต่ไม่เคยเจอศพในที่เกิดเหตุณวันนั้นเลย
ประมาณนั้นเลยครับ จนกระทั่งมีการค้นพบครั้งสำคัญที่นอร์ทดาโคตาในอเมริกาไม่กี่ปีมานี้เองครับ
การค้นพบที่ว่านี่คืออะไรล่ะคะ
เขาเจอฟอสซิลขาไดโนเสาร์ครับ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ค่อนข้างมั่นใจเลยนะ ว่ามันตายในวันเดียวกับที่อุกกาบาตชนโลกเป๊ะๆเลย
โห เจอพอดีวันนั้นเลยเหรอคะ แล้วเขารู้ได้ยังไงอะคะ
คือสภาพฟอสซิลขานั่นแหละครับ มันดูเหมือนถูกฉีก แบบฉีกออกจากร่างอย่างแรงเลยนะ ไม่ใช่การตายแบบปกติ
อืม
คาดว่าน่าจะเกิดจากคลื่นน้ำท่วมฉับพลัน หรือที่เรียกว่า เซช นะครับ ที่มันเกิดจากแรงสั่นสะเทือนตอนชน
แม้ว่าจะอยู่ห่างจากจุดตกที่เม็กซิโกเป็นพันๆกิโลเมตรเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ แรงสั่นมันมหาศาลขนาดนั้นเลย เหมือนเราเขย่าอ่างน้ำใหญ่ๆอะครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญกว่านั้นนะ คือในชั้นดินเดียวกับขาไดโนเสาร์เนี่ย เขาเจอเม็ดกลมๆเล็กๆ ปนอยู่ด้วย
เม็ดกลมๆเหรอคะ
ครับ เป็นหินหลอมเหลวที่เกิดตอนชน แล้วกระเด็นขึ้นฟ้าตกลงมา ที่เรียกว่า spherules หรือ tektite
อ๋อ ไอเม็ดเล็ก ๆ นี่เองที่เป็นเหมือนหลักฐานยืนยันว่าตายในวันนั้นจริง ๆ เพราะมันตกลงมาพร้อมๆกัน
ไดโนเสาร์กับเหตุการณ์อุกกาบาตชนแบบชัดเจนมาก
สุดยอดเลยค่ะ พอนึกภาพตามแล้ว ตอนที่อุกกาบาตลูกนั้น ชนโลก แรงปะทะมันจะขนาดไหนคะเนี่ย
เขาเทียบว่าเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์เป็นพันล้านลูกเลยนะครับ
พันล้านลูก
ครับ ความร้อนที่ปล่อยออกมาทันทีเนี่ย เผาทุกอย่างในรัศมี หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ให้วอดไปเลยในพริบตา
โห
แล้วเศษหินดินจากจุดปะทะก็กระเด็นขึ้นฟ้าไป แล้วก็ตกลงมาทั่วโลกเลยครับ เหมือนฝนลูกไฟหรืออุกาพรมณีที่เราเรียกกัน
ทำให้โลกร้อนแบบฉับพลันนี่สิคะ
ใช่ครับ อาจจะร้อนถึง หลายร้อยหรือเป็นพันองศาเซลเซียสเลยก็ได้นะ ซึ่งก็มีหลักฐานเรื่องนี้ด้วย
ยังไงคะ
ก็ที่นอร์ทดาโคตาอีกนั่นแหละครับ เขาเจอฟอสซิลปลา ที่ในเหงือกของมันน่ะมีเม็ดสเฟียรูติดอยู่
อ้าว แสดงว่ามันยังหายใจอยู่ตอนที่เม็ดพวกนี้ตกลงมา
ใช่ครับ มันคงสูดเอาหินร้อนๆนี้เข้าไปก่อนจะตายอย่างรวดเร็วในวันนั้นเลย
โห นอกจากความร้อน ฝนไฟ แล้วมีอะไรอีกคะ ผลกระทบทันทีเนี่ย
ก็จะมีคลื่นกระแทกหรือ shock wave ครับ ที่เร็วกว่าเสียง แผ่ไปทั่วโลกเลย ฉีกทำลายสิ่งมีชีวิตได้
ค่ะ
แล้วก็แผ่นดินไหวรุนแรงมากๆทั่วโลกเลยนะ แรงสั่นสะเทือนพวกนี้ยังไปเอ่อกระตุ้นภูเขาไฟหลายแห่งให้ปะทุอีก
ซ้ำเติมเข้าไปอีก
ครับ โดยเฉพาะที่อินเดียเกิดเป็นทะเลลาวาขนาดใหญ่ที่ราบสูงเดคคานนั่นแหละครับ ขณะเดียวกันฝุ่นควันจากการชน ก็พุ่งขึ้นไปกลายเป็นเมฆฝุ่นร้อนๆขนาดยักษ์แผ่คลุมโลกไปเลย
ชนในทะเลแบบนั้นสึนามิต้องตามมาแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ คาดกันว่าสึนามิอาจจะสูงเป็นกิโลเมตรเลยนะ
สูงเป็นกิโล
ครับ ซัดเข้าฝั่งโดยเฉพาะแถบอเมริกาเหนือกว่าทุกอย่างเรียบ ไดโนเสาร์ที่อยู่ริมฝั่ง หรือที่กำลังหนีตายคงไม่รอดจากสึนามิยักษ์นี่แน่
โอ้โห แค่วันแรกก็แทบจะล้างโลกแล้วนะคะเนี่ย แต่ผลกระทบมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ
ยังครับ ที่ตามมาหลังจากนั้นคือ ไอ้เมฆฝุ่นที่คลุมโลกอยู่นั่นแหละ มันบดบังแสงอาทิตย์ไปนาน อาจจะเป็นปีๆเลย
ค่ะ
ก็เลยเกิดสภาวะที่เรียกว่าฤดูหนาวจากการปะทะ หรือ Impact Winter คล้ายๆ ฤดูหนาวนิวเคลียร์ คือโลกเย็นลงมาก
พอไม่มีแสงแดด พืชก็สังเคราะห์แสงไม่ได้
ใช่ครับ ห่วงโซ่อาหารก็พัง ทั้งบนบกในทะเล เกิดภาวะอดอยากครั้งใหญ่ ไดโนเสาร์โดยเฉพาะพวกตัวใหญ่ ๆ ที่ต้องการอาหารเยอะก็อยู่ไม่ได้ ล้มตายกันไป
ปิดฉากยุค ร้อยหกสิบ ล้านปีของไดโนเสาร์ไปเลย
ใช่ครับ จบยุคเลย
แต่ก็ไม่ได้ตายหมดโลกใช่ไหมคะ ยังมีสิ่งมีชีวิตที่รอดมาได้
ครับ ก็จะเป็นพวกตัวเล็กๆหน่อย อย่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคแรก ๆ ที่อาจจะหลบอยู่ใต้ดินได้ แมลงบางชนิด
อ๋อ
หรือแม้แต่นก ซึ่งเอ่อจริง ๆ ก็คือไดโนเสาร์กลุ่มหนึ่งที่รอดมาได้นั่นแหละ พวกนี้ปรับตัวเก่งกว่า ทนสภาพแย่ๆได้ดีกว่า
แล้วพอฝุ่นค่อยๆ จางลง แสงอาทิตย์กลับมา
โลกก็ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ กลายเป็นเวทีใหม่ให้สิ่งมีชีวิตที่รอดมาได้นี่แหละ เริ่มมีวัฒนาการแล้วก็ครอบครองโลกแทน
นำมาสู่ยุคของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็มนุษย์เราในที่สุด
ถูกต้องครับ การสูญพันธุ์ครั้งนั้น มันคือการเปิดทางให้เกิดโลกแบบทุกวันนี้เลย
เป็นเหตุการณ์ที่แบบพลิกโลกจริง ๆ นะคะ ครองโลกมาตั้ง ร้อยหกสิบ ล้านปี จบลงได้ด้วยหินก้อนเดียวจากอวกาศในเวลาแค่ไม่นานเลย
ใช่ครับ มันทำให้เราเห็นเลยนะว่าเอ่อประวัติศาสตร์มนุษย์เราเนี่ย ถ้าเทียบกับไดโนเสาร์แล้วมันสั้นนิดเดียวเอง แล้วความยิ่งใหญ่แค่ไหนก็จบลงได้เสมอ
จริงค่ะ บางทีก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะคะว่า โลกที่เราอยู่เนี่ยจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้มั่นคงอย่างที่เราคิดก็ได้ มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลย
ครับ เป็นบทเรียนสำคัญจากอดีตเลยนะครับ
ค่ะ วันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ
หากคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้ก็โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระพอดแคสต์ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ